ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเช่นเคยนะครับก็ผมไบร์ทเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าๆเกือบจะตีหนึ่งนะครับเพิ่งตื่นแล้วก็เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าผมเนี่ยมีเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้อยู่นะครับเจ้า Spyder ห้า Express นะครับตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นอุปกรณ์นะครับสำหรับทำการ Calibrate ตัวหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราผมก็คิดเลยว่าจะมาทำคลิปนะครับรีวิวการใช้งานเจ้าอุปกรณ์ Calibrate ตัวนี้นะครับแล้วก็จะมาพูดว่าเฮ้ยไอ้เจ้าการ calibrate หน้าจอเนี่ยมันจำเป็นต้องทำไหมมันสำคัญยังไงนะครับซึ่งบางคนนะที่ทำสื่อหรือว่าทำเกี่ยวกับเรื่องของภาพเนี่ยบางคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจหรือไม่รู้จักเลยนะว่า calibrate หน้าจอคืออะไรและทำไมเราถึงต้องทำมันนะครับวันนี้ก็เลยจะมาพูดแล้วก็รีวิวการใช้งานเจ้าตัวนี้ให้ฟังกันคร่าวๆนะครับ สำหรับการ calibrate หน้าจอเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับมันคือการที่เรา calibrate ตัวหน้าจอนะครับเพื่อจะได้ดึงตัวประสิทธิภาพของหน้าจอนะครับตัว panel หน้าจอเนี่ยให้มีประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับแล้วก็ทำค่าสีนะครับของตัวหน้าจอเนี่ยให้ใกล้เคียงกับมาตรฐานที่ทุกคนยอมรับมากที่สุดนั่นเองนะครับซึ่งการ calibrate หน้าจอเนี่ยก็จะมาช่วยในเรื่องของการแก้ไขเรื่องปัญหาสีเพี้ยนนะครับทุกคนอาจจะเจอนะครับว่าหลายๆ ครั้งที่เราดูภาพภาพเดียวกันนะครับแต่ว่าดูคนละหน้าจอเนี่ยภาพสีแตกต่างกันมากเลยนะครับซึ่งมันเป็นปัญหานะเวลาที่เราทำงานภาพกราฟิกต่างๆนะครับแล้วสีมันไม่ตรงไม่เท่ากันเนี่ยมันทำให้มีปัญหาการทำงานได้แล้วเวลาเราทำงานส่งลูกค้านะครับเวลาไปโชว์ให้เขาดูเนี่ยถ้าเกิดเขาดูในจอเขาเนี่ยมันก็จะคนละสีกันซึ่งสิ่งที่เราสามารถทำได้ดีสุดนะครับก็คือการที่เราแก้งานนะครับบนหน้าจอที่มีค่าความเที่ยงตรงนะครับใกล้เคียงมาตรฐานมากที่สุดนั่นเองนะครับเราก็จะได้มีตัวอ้างอิงว่าเอ้ยมันไม่ได้ผิดที่เรานะครับคือเราเนี่ยทำภาพมาสีตรงแล้วใกล้เคียงมาตรฐานแล้วนะครับหรือว่าการที่เรานะครับทำงานหลายหน้าจอนะครับหน้าจออย่างเช่นผมใช้สองหน้าจออยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับการที่ผมมีสองหน้าจอแม้แต่จอเดียวกันรุ่นเดียวกัน panel เดียวกันนะครับผลิตคนละล็อตเนี่ยสีก็ไม่เท่ากันนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือต้อง calibrate หน้าจอสองหน้าจอนี้นะครับให้ตัวค่าสีเนี่ยใกล้เคียงมาตรฐานเดียวกันมากที่สุดเราจะได้เห็นสีที่ออกจากสองหน้าจอเนี่ยใกล้เคียงกันมากที่สุดนั่นเองนะครับซึ่งการที่ใช้หน้าจอมากกว่าหนึ่งหน้าจอขึ้นไปเนี่ยผมก็แนะนำนะครับให้คุณเลือกซื้อหน้าจอที่เป็นรุ่นเดียวกันยี่ห้อเดียวกันนะครับจะได้ทำสีออกมาได้ใกล้เคียงกันมากที่สุดนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้หน้าจอหลากหลายรุ่นกันมากเกินไปเนี่ย calibrate ยังไงนะครับจอก็ไม่มีทางสีใกล้เคียงกันแน่นอนครับจากที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยเลยเป็นสาเหตุที่ผมจะมาทำการ calibrate ตัวหน้าจอให้ได้ดูด้วยตัว Spyder ห้า Express นะครับตัว Spyder เนี่ยมีหลายรุ่นด้วยกันนะครับมีรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นเริ่มต้นหรือว่ารุ่น Entry นะครับใช้งานง่ายที่สุดก็เลยมาแนะนำตัวนี้กันนะครับรุ่นสูงกว่านี้ก็จะมีตัว Pro ที่สามารถปรับแต่ง customize อะไรได้ละเอียดมากขึ้นกว่านี้นะครับแล้วก็ตัว Elite นะตัวท็อปเลยครับสามารถที่จะ calibrate หน้าจอได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นไม่ได้เฉพาะหน้าจอคอมรวมไปถึงยังสามารถปรับตั้งค่าตัว setting นะครับในการ calibrate หน้าจอให้ได้ดีมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับแต่ว่าสำหรับการใช้งานทั่วไปคนใช้งานทั่วไปนะครับในระดับเริ่มต้นเนี่ยแค่นี้ผมก็มองว่าเพียงพอแล้วนะครับถ้าไม่พอเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยความลับของมันคือเจ้า Spyder ห้าเนี่ยตัวฮาร์ดแวร์มันใช้ฮาร์ดแวร์เดียวกันนะครับเขาจะขายตัวซอฟต์แวร์นะครับซึ่งคุณสามารถซื้อ Spyder ห้า Express ไปได้นะครับแล้วอนาคตถ้าคุณอยากอัปเกรดความสามารถให้ calibrate หน้าจอได้แบบดีมากกว่านี้นะครับคุณก็สามารถไปซื้อตัว license Spyder ห้า Pro นะครับผ่านตัวหน้าเว็บเขาได้นะครับแล้วคุณก็เอาตัว key เนี่ยมาใส่นะครับคุณก็จะสามารถใช้งาน เหมือนกับคุณมี Spyder ห้า Pro เลย เพราะมันคือฮาร์ดแวร์เดียวกันนะครับ อุปกรณ์ในกล่องนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณแกะออกมานะครับ มันก็จะไม่มีอะไรมากเลยครับ มีแค่บอกว่าให้คุณไปดาวน์โหลดตัวซอฟต์แวร์นะครับที่หน้าเว็บของเขานะครับ และตัวฮาร์ดแวร์ของเขานั่นเองนี่ เจ้า Spyder ห้า หน้าตามันเป็นแบบนี้ ไม่มีอะไรเลยครับ หน้าตามันคือเป็นเนี่ยกล่องที่เป็นทรงแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีสาย ยู เอส บี เชื่อมต่ออยู่นะครับ จะมีหัวเป็น ยู เอส บี Type A แบบนี้นะครับ ก็เอาสายตัวนี้ไปจิ้มเสียบกับตัวคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยด้านหน้านะครับก็จะมีเขียน Spyder ห้า ที่ผมมาทำการแนะนำตัวนี้เพราะว่ามันเป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยม แล้วก็เป็นที่คนยอมรับมากที่สุดนั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยตรงกลางเนี่ยก็จะมีตัวเซ็นเซอร์สำหรับวัดสภาพแสงโดยรอบว่าห้องเนี่ยสว่างประมาณไหนโทนสีแสงในห้องเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็สำคัญมากเหมือนกัน และด้านหลังนะครับ ตัวนี้เราสามารถทำการถอดออกได้ มันเป็นฝาอ่าแบบนี้นะครับ เมื่อถอดออกมาเนี่ยตัวนี้นะครับด้านในนะครับก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ของเขานะครับที่ทำการวัดแสงของหน้าจอนะครับ จะได้ทำการ calibrate ตัวหน้าจอได้นั่นเอง ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ถ่ายภาพของเขานะครับ เป็นรูปรังผึ้งอะไรแบบนี้ แล้วก็จะมีตัวโฟมรองไม่ให้ตัวหน้าจอเป็นรอยนะครับ ตัวนี้เราต้องเอาไปแนบตัวหน้าจอเวลา calibrate นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยคือสังเกตว่ามันจะมีอย่างนี้เป็นสายยืดออกมาได้นะครับ ตัวนี้เราสามารถทำการปรับระดับได้ เพราะว่าเวลาเราใช้งานเนี่ยเราต้องเอาตัวนี้ไปห้อยติดอยู่หน้าหน้าจอ แล้วก็ตัวกรอบตรงนี้มันจะไปอยู่ด้านหลังหน้าจอนะครับ ซึ่งไอ้สายตรงนี้จะเป็นส่วนที่พาดตัวหน้าจอนะครับ เราก็ต้องมีตัวนี้ถ่วงด้านหลังนะครับ ให้มันสามารถอยู่บนหน้าจอได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปทำการ calibrate หน้าจอให้ได้ดูกันเลยดีกว่าว่ามันมีวิธีการยังไง calibrate แล้วเนี่ยก่อน calibrate และหลัง calibrate จะมีความแตกต่างกันมากขนาดไหนนะครับ จะได้เห็นความสำคัญของการ calibrate หน้าจอกันนะครับ ว่ามันเป็นสิ่งที่ควรทำถ้าเกิดว่าคุณทำงานในเรื่องของการทำสื่อทำภาพทำกราฟิกนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมพร้อมกันเลยครับ ตอนนี้นะครับที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยก็คือตัวจอของผมนะครับ ตัวนี้ผมใช้จอนะครับจาก Cooler Master รุ่น จี เอ็ม ยี่สิบเจ็ด ซี เอฟ นะครับ ซึ่งจอตัวนี้ก็ตอนนี้ยังไม่มีจำหน่ายในไทยนะครับกำลังจะนำเข้ามาจำหน่ายในไทยเร็วๆนี้ อันนี้เป็นตัวเครื่อง demo นะครับ ซึ่งจอนี้เป็นจอที่เป็นยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันนะครับ แล้วก็นำมาต่อเป็น สอง จอนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยคุณก็จะต้องเข้าไปที่หน้าเว็บเพื่อดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ของเจ้า Spyder ห้า นะครับ ก็เข้าไปเลย Google แล้วก็ search ว่า Spyder Thailand นะครับ อันนี้ก็จะง่ายที่สุดนะครับ เข้าไปที่เว็บ Spyder Thailand จากนั้นนะคุณก็ไปเลือกในส่วนของตัวคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ตัวนี้เนี่ยเว็บเขาก็จะมีขายตัว Spyder ห้า ด้วยนะครับ เราก็ไปเลือกดาวน์โหลดตัว Spyder ห้า Software นะครับ จากนั้นก็เลือกรุ่น Spyder ของเราที่เราซื้อมานะครับ ซึ่งอันนี้ผมใช้ Spyder ห้า Express ก็เลือกเป็น Spyder ห้า Express นะครับ ต้องเลือกให้ตรงรุ่นแล้วก็ดู โอ เอส นะครับ อย่างผมใช้ Mac โอ เอส ก็เลือกของ Mac โอ เอส ไปนะครับ ตัวนี้ก็คลิกเลย จากนั้นนะครับก็ให้เราทำการติดตั้งซอฟต์แวร์ให้เสร็จนะครับ ก็จะได้ซอฟต์แวร์นะครับหน้าตาแบบนี้มานะครับนี่รูป Spyder ห้า Express นะครับผมก็เปิดตัวซอฟต์แวร์ขึ้นมานะครับ ตอนนี้หน้าจอทั้ง สอง จอยังไม่ได้ทำการ calibrate นะครับผมเดี๋ยวจะให้ดูว่าวิธีการเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะ calibrate หน้าจอ ซ้ายให้ได้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ขั้นตอนเนี่ยอย่างแรกเขาว่าให้เราทำการ warm up หน้าจอนะครับให้เปิดมากกว่าครึ่งชั่วโมงนะครับซึ่งอันนี้ผมเปิดมาประมาณ สอง ชั่วโมงแล้วก็ผ่านนะครับ ต่อมานะครับให้เราทำการเปิดแสงไฟในห้องนะครับให้เหมือนกับตอนที่เราทำงานจริงๆนะครับเพื่อที่จะได้ทำให้ตัวการ calibrate ตัวนี้แม่นยำในการใช้งานของคุณเวลาคุณทำงานมากที่สุดนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าเอาแสงอะไรหลาย ๆ แสงมายิงมาที่หน้าจออะไรแบบนี้ครับต่อมานะครับก็ให้คุณทำการปรับตั้งค่าตัวหน้าจอนะครับให้เป็นค่า default ของโรงงานนะครับก็คือทุกจอเนี่ยเราสามารถทำการกดเมนูได้นะครับแล้วก็เข้าไปที่เมนูนะครับแล้วก็เลือกมาที่ตัว reset factory ตรงนี้แล้วก็กด apply ไปนะครับก็จะทำการที่จะ factory reset ค่า setting ต่างๆของหน้าจอให้เป็นค่า default จากโรงงานนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องไปทำการเซตตัว color temperature ของหน้าจอเนี่ยให้เป็น หกพันห้าร้อย เค นะครับแล้วก็ทำการปรับแสงหน้าจอนะครับให้คุณรู้สึกว่าสบายตามากที่สุด หรือว่าเวลาคุณทำงานหรือใช้งานเนี่ยคุณปรับหน้าจอแสงประมาณไหนในการทำงานก็ให้ปรับไปที่ค่าประมาณนั้นนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการครับนำตัวหู ยู เอส บี ตัวนี้นะครับไปทำการเสียบเข้าคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมไปเสียบแป๊บหนึ่งตอนนี้ผมก็ได้ทำการเสียบเจ้า Spyder ห้า นะครับเข้าคอมผมแล้วก็สามารถกด next ได้เลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เลือกนะครับว่าจะ calibrate หน้าจอที่ หนึ่ง หรือหน้าจอที่ สอง ผมก็เลือกหน้าจอที่ หนึ่ง นะครับผม uncalibrate มันจะเขียนไว้ว่าหน้าจอเนี่ยยังไม่เคย calibrate เลยนะครับหลังจากนั้นเราก็เลือกนะครับว่าจอเป็นประเภทไหนผมก็เลือกเป็น desktop นะครับแล้วก็เลือกรุ่นนะครับรุ่นยี่ห้อหรือโมเดลต่างๆนะครับซึ่งไอจอตัวนี้มันยังไม่มีในซอฟต์แวร์ตัวนี้เราก็สามารถทำการเลือก Other ได้แล้วก็เขียนไปเลยนะครับว่าคุณใช้จอยี่ห้ออะไรนะครับผมจอ Cooler Master นะครับแล้วก็เลือกรุ่นนะครับผมเขียนไปตัว จี เอ็ม ยี่สิบเจ็ด ซี เอฟ นะครับผมจากนั้นก็สามารถกด next ต่อได้เลยเพื่อทำการ calibrate นะครับหลังจากนั้นก็ให้เราทำการนำเจ้า Spyder นะครับมาวางในตำแหน่งที่เขาได้ระบุไว้นะครับผมเมื่อวางเสร็จแล้วแล้วนะครับก็ให้ทำการกด calibrate ได้เลยนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นขั้นตอนในการที่ตัวอุปกรณ์ของเขาเนี่ยก็จะทำการ calibrate วัดแสงค่าสีของหน้าจอแล้วก็ทำโปรไฟล์สีขึ้นมาใหม่ให้หน้าจอเนี่ยมีค่าความเที่ยงตรงสีใกล้เคียงกับมาตรฐานมากที่สุดนั่นเองครับตอนนี้เราก็ทำการรอไปยาวๆเลยนะครับช่วงนี้มันก็จะทำการเปลี่ยนตัวโชว์สีไปเรื่อยๆนะครับเราก็สามารถทำการเอาตาเนี่ยเราดูได้ว่าจอเราตรงไหนมีแสงลอดหรือว่ามีตัวพวก dead pixel เราก็จะเห็นได้ชัดมากยิ่งขึ้นถ้าหน้าจอของเรามีปัญหาเนี่ยก็ทำการส่งเคลมได้เลยนะครับผม อันนี้ก็คือ calibrate เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เรา calibrate เสร็จมาเนี่ยเราจะได้เป็นตัวโปรไฟล์สีนะครับสำหรับจอตัวนี้นะครับ เราก็สามารถตั้งชื่อตัวโปรไฟล์สีของจอเราได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาจะให้มีการเลือกนะว่าตัวซอฟต์แวร์เขาเนี่ยจะเตือนให้ calibrate หน้าจอทุกๆ กี่เดือนทุกๆกี่วันนะครับ ซึ่งถามว่าทำไมจะต้องเตือนให้ calibrate บ่อยๆนะครับ ซึ่งหน้าจอเนี่ยเราไม่ใช่ calibrate ครั้งเดียวแล้วใช้ได้ตลอดนะครับ คือเราต้องคอย calibrate มันเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตัวหลอดภาพของตัว panel เนี่ยประสิทธิภาพในการแสดงค่าสีเนี่ยมันก็จะมีความเสื่อมไปตามอายุการใช้งานนะครับ ก็เลยจะต้องมีการ calibrate อยู่เรื่อยๆนะครับ ซึ่งระยะเวลาที่เขาแนะนำเนี่ยส่วนมากก็จะประมาณ สอ ถึงสาม เดือนหรือ หก เดือนนะครับ หลังจากที่เรากด save เนี่ยมันก็จะทำการ save โปรไฟล์สีแล้วก็ใช้งานตัวโปรไฟล์สีเรานะครับบนตัวเครื่องของเราแล้วนะครับ เมื่อเรากด next ไปนะครับ ตัวหน้านี้เนี่ยเขาก็จะแสดงนะครับว่า before after นะครับก่อนที่เราทำการ calibrate และหลังจากที่เรา calibrate เนี่ยสีมันมีความแตกต่างกันขนาดไหน เดี๋ยวผมให้มาดูชัดๆกันนะครับ อันนี้คือโปรไฟล์สีเดิมนะครับของตัวหน้าจอที่ยังไม่ได้ทำการ calibrate นี่จะเขียนว่า uncalibrate ครับจะสีประมาณนี้ค่าเดิมนะครับโรงงานหรือหน้าจอหลาย ๆ ตัวส่วนมากก็จะเป็นประมาณนี้ครับคือมันจะมีความอมฟ้านะครับอมฟ้ามากๆเลยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเรากดสวิตช์นะครับอันนี้คือ after หลังจากที่ calibrate แล้วนะครับสังเกตว่าสีจะออกอมโทนที่ออกส้มๆนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้สีเนี้ยมันคือสีหน้าจอที่ถูกต้องนะครับที่ใกล้เคียงกับมาตรฐานมากที่สุดนะเพียงแต่ว่าตาเรานะครับพอเราเห็นสีฟ้าแสงสีฟ้าเยอะๆนะครับตัวตาของเราเนี่ยมันเพี้ยนเองนะครับว่าค่าสีเนี้ยคือค่าสีขาวแต่จริงๆแล้วสีขาวที่แท้จริงนะครับคือสีแบบนี้นะครับถ้าเห็นชัดๆลองดูรูปนี้นะครับถามว่าเรา calibrate แล้วเราจะได้อะไรบ้างครับอย่างแรกคือตัวสีจอจะไม่เพี้ยนนะครับผมอย่างที่สองที่เราจะสังเกตเลยคือสีขาวเนี่ยก็จะเป็นสีขาวจริงๆนะครับที่ไม่ใช่สีขาวออกโทนอมฟ้าไปนะครับเพราะจริงๆแล้วนะครับนอกจากจอสีจะเพี้ยนแล้วตาเราก็จะเพี้ยนไปด้วยการที่เรา calibrate สีหน้าจอนะให้มีความเที่ยงตรงเนี่ยพอเราใช้งานไปนานๆนะครับตาเราก็จะชินไปเองแล้วก็คิดว่าสีเนี้ยก็คือสีขาวไปเองนะครับมันจะเป็น calibrate ตัวตาเราไปด้วยนะครับสังเกตว่า before นะครับสีมันจะออกฟ้าฟ้าอมฟ้ามากๆและ detail ครับของตัวภาพเนี่ยจะหายไปเยอะพอสมควรนะครับแต่พอเรา calibrate แล้วเนี่ยสังเกตว่าสีนะครับจะมีความเที่ยงตรงมากยิ่งขึ้นครับและตัว detail ของตัวภาพนะครับเนื้อภาพเนี่ยเนื้อสีเนี่ยจะกลับมาครบหมดเลยนะครับมันจะช่วยในเรื่องของตัว detail ของตัวภาพที่หายไปนะครับและเรื่องความเพี้ยนของสีนั่นเอง สังเกตในกล้องน่าจะเห็นได้ชัดอยู่นะครับว่ามันมีความแตกต่างพอสมควรครับซึ่งตรงนี้ผมเลยบอกว่าการ calibrate สีหน้าจอมันเลยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับอย่างดูตัวสีตัวนี้ชัดเจนนะครับแล้วก็ถ้าจะชัดเจนกว่านี้ก็จะเป็นรูปคนนะครับสังเกตว่า detail มันหายไปเยอะมากนะครับแล้วก็สีมันออกไปโทนฟ้ามากๆนะครับพอเรา calibrate แล้วสังเกตว่าตัวเนื้อสีของตัวใบหน้านะครับตัวสีเนื้อเนี่ยจะมามากยิ่งขึ้นนะครับมีความเป็นธรรมชาติแล้วก็ detail นะครับจะขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับอันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมต้อง calibrate ตัวหน้าจอมันมีความแตกต่างกันเยอะมาก เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยเราออกมาดูตัว setting ของตัวหน้าจอนะครับเราก็สามารถเลือกโปรไฟล์สีได้นะครับอย่างตัวนี้นะครับคือโปรไฟล์สีที่ผมได้ทำการ calibrate แล้วเรียบร้อยนะครับส่วนอันนี้คือ before เราก็สามารถเลือกได้นะครับมันจะเก็บโปรไฟล์สีเก็บไว้ในเครื่องของเรานะครับซึ่งตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าคนสังเกตดีๆนะครับจอด้านซ้ายผม calibrate แล้วแต่จอด้านขวาผมยังไม่ได้ทำการ calibrate นะครับถ้าคุณมาดูตรงกลางนะครับนี่สังเกตว่าจอด้านซ้ายกับจอด้านขวานะครับสีแตกต่างกันชัดเจนนะครับถ้าผมกลับไปค่า default อันนี้ผมจะโชว์ให้เห็นนะครับว่าทำไมถ้าเกิดว่าเราจะทำการนำสองจอนะมาต่อกันเราต้องซื้อรุ่นเดียวกันยี่ห้อเดียวกันนะเพราะว่า มันจะมีความใกล้เคียงกันมากที่สุดนะครับแต่ถ้ายังไม่ calibrate เนี่ยมันใกล้เคียงก็จริงแต่มันก็ยังมีความเพี้ยนอยู่ดีนะครับอันนี้สังเกตว่าเป็นแบบที่ยังไม่ได้ calibrate นะสองหน้าจอจะมีความใกล้เคียงกันอยู่นะครับแต่ว่าสีหน้าจอมันเพี้ยนทั้งคู่นะครับแต่พอด้านซ้ายผมไปเลือกโปรไฟล์ที่มัน calibrate แล้วสังเกตว่าด้านซ้ายนะครับสีจะไม่เหมือนกับจอด้านขวาเลยนะครับแล้วต่อมาเดี๋ยวผมไปทำการ calibrate จอด้านขวาต่อนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลังจากที่ผมทำการ calibrate ตัวหน้าจอด้านขวาแล้วเรียบร้อยสังเกตว่าสีจะเท่ากันเลยนะจะมีความใกล้เคียงกันมากๆแล้วจอทั้งสองจอเนี่ยก็จะมีค่าความเที่ยงตรงของสีเนี่ยมากที่สุดนั่นเองนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเทียบ before ก่อนอันนี้สังเกตว่าต่างกันชัดเจนเลยนะครับแต่ผมก็ต้องบอกให้เข้าใจกันชัดเจนก่อนนะครับว่าการ calibrate หน้าจอแบบนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการทำให้หน้าจอทั้งสองหน้าจอนะครับมีสีที่เที่ยงตรงเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไงก็ไม่มีทางเหมือนกันแน่นอนเพราะว่าตัว panel ของตัวหน้าจอแต่ละจอนะครับถึงจะผลิตโรงงานเดียวกันนะครับรุ่นเดียวกันเนี่ยผลิตคนละล็อตสีก็ไม่เหมือนกันคุณภาพก็ต่างกันนะครับแต่สิ่งที่ทำได้มากที่สุดคือทำให้ใกล้เคียงมาตรฐานได้มากที่สุดนั่นเองนะครับหลังจาก calibrate เสร็จแล้วนี่เราก็จะได้หน้าจอที่สีเที่ยงตรงสามารถไปทำงานต่อได้ไม่มีปัญหาแล้วก็การทำ cross ระหว่างสองหน้าจอนี้ครับการทำสีต่างๆก็จะไม่มีปัญหาในการทำงานนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการ calibrate หน้าจอแบบง่ายๆด้วยเจ้า Spyder ห้า Express นะครับสังเกตว่าตัวนี้เนี่ยผม calibrate แล้วเนี่ยมันจะไม่มีค่าสีมาโชว์นะครับว่าตัว panel ตัวจอตัวนี้นะครับสามารถทำค่าสีได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับของตามมาตรฐานสีต่างๆไม่ว่าจะเป็น เอส อาร์ จี บี เอ็น ที เอฟ ซี Adobe อาร์ จี บี นะครับที่มีขอบเขตสีที่กว้างกว่า เอส อาร์ จี บี หรือว่าจะเป็นตัว ดี ซี ไอ พี สาม นะครับมันจะไม่มีโชว์หลัง calibrate แต่ถ้าเกิดว่าเราซื้อเจ้า Spyder ห้า รุ่นที่เป็นรุ่น Pro นะครับตัวนั้นเนี่ยเราสามารถทำการ benchmark ตัวหน้าจอเราได้ด้วยนะครับว่าสามารถทำค่าความเที่ยงตรงของสีเนี่ยได้มากสุดเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์นะครับสามารถทำได้ตามสเปคของหน้าจอตัวนั้นที่เคลมมาหรือเปล่านะครับเพราะอย่าลืมนะครับหน้าจอเราเนี่ยเวลาเราซื้อมาเนี่ยในกล่องนะครับมันจะเขียนเคลมว่าสามารถทำค่าสีได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี นะครับแต่ความเป็นจริงอ่ะตัว panel เนี่ยทำได้จริงถึงค่าที่เขาเคลมไว้ไหมอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับเราต้องมาทำการ benchmark หรือว่าทำการ calibrate เพื่อให้รู้ค่าตรงนั้นนะครับก็จบไปแล้วนะสำหรับการ calibrate ตัวหน้าจอให้ดูนะครับด้วยเจ้า Spyder ห้า Express แบบง่ายๆสำหรับคนเริ่มต้นก็สรุปง่ายๆนะครับการ calibrate ตัวหน้าจอนะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นและควรทำนะครับถ้าเราสามารถทำได้ก็ควรที่จะทำนะครับถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวกับรูปภาพบ่อยๆนะครับอันนี้จำเป็นมากๆเลยนะครับช่างภาพทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะครับแล้วก็คนที่ทำคลิปวิดีโอเนี่ยก็เริ่มจำเป็นแล้วนะครับในการที่เราจะทำคลิปเนี่ยให้สีมันไม่เพี้ยนนะครับอยากให้ทุกคนนะครับที่ทำสื่อทำคลิปทำคอนเทนต์ทำกราฟิกทำรูปภาพต่างๆเนี่ยคอยคำนึงไว้นะครับหนึ่งเราจะต้องเลือกหน้าจอนะครับที่ panel มีคุณภาพสูงพอสมควรที่สามารถทำค่าสีได้เที่ยงตรงตามมาตรฐานอันนี้คือหนึ่งอย่างอย่างที่สองเราต้อง calibrate ตัวหน้าจอด้วยนะครับถึงหน้าจอนะครับเราซื้อมาเขาจะเคลมแล้วว่าหน้าจอตัวนี้สีตรงสีแม่นยำยังไงก็ตามนะครับทำมาตรฐานได้แน่นอนนะแต่ยังไงก็ต้อง calibrate นะครับเพราะว่าการ calibrate หน้าจอเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสภาวะแสงในการทำงานเราด้วยนะครับถ้าเกิดว่าในห้องเราเนี่ยมีสภาวะแสงแบบนี้นะครับแล้วเรา calibrate ไปเนี่ยแล้วเรานำจอไปใช้งานที่อื่นนะครับข้างนอกเนี่ยเราก็ต้อง calibrate ใหม่นะครับเพราะว่าสภาพแสงเปลี่ยนไป นะครับค่าสีในการแสดงผลของตัวหน้าจอเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามสภาวะแสงด้วยนะครับวันนี้ผมก็เลยมาทำการสอนวิธีนะครับการการ calibrate หน้าจอแล้วก็มาพูดกันให้รู้กันนะครับว่าการ calibrate หน้าจอมันสำคัญยังไงนะครับการ calibrate หน้าจอเนี่ยไม่ใช่การทำให้หน้าจอแต่ละหน้าจอนะครับมีสีที่เหมือนกันนะครับเป็นการแค่ทำให้แต่ละจอมีค่าสีใกล้เคียงกับค่ามาตรฐานมากที่สุดจะได้สามารถทำงานต่อได้นะครับแล้วเวลาส่งงานลูกค้านะครับหรือว่าส่งงานคนอื่นเขาเนี่ยเราก็จะได้มีเครื่องยืนยันนะครับว่าเราทำถูกต้องแล้วนะครับเราไม่ได้ทำสีเพี้ยนไม่ได้ทำสีผิดไปจากที่เขาสั่งมานะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดแชร์นะครับให้เพื่อนๆดูกันได้นะครับในเรื่องของการ calibrate หน้าจอนะครับแล้วก็ขั้นตอนการ calibrate ด้วยตัว Spyder ห้า Express ตัวนี้ครับตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นใช้งานง่ายๆสำหรับใครที่ต้องการ calibrate หน้าจอนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยาก benchmark หน้าจอด้วยว่าหน้าจอที่เราซื้อมามันดีจริงหรือเปล่าทำได้ค่าสีตามมาตรฐานจริง ๆ หรือเปล่ากี่เปอร์เซ็นต์นะครับก็ต้องซื้อตัวรุ่น Pro นะครับใครดูคลิปนี้อยู่ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็สามารถกด Subscribe นะครับเพื่อทำการติดตามช่องผมนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมอีกทางด้วยนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆที่จะออกมาจากนี้อีกนะครับก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำการรีวิวเจ้าจอสองจอด้านหลังผมตัวนี้นะครับจาก Cooler Master ที่กำลังจะนำมาจำหน่ายในไทยนะครับติดตามกันให้ดีนะครับกับจอ Cooler Master จี เอ็ม ยี่สิบเจ็ด ซี เอฟ นะครับซึ่งจอตัวนี้นะครับน่าสนใจมากๆเพราะว่าเป็นจอ gaming ที่สามารถทำงานได้นะครับเป็นจอขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับความละเอียด Full เอช ดี นะครับความพิเศษของมันคือมาพร้อม refresh rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ นะครับเล่นเกมได้ลื่นๆแล้วยังมีค่าสี เอส อาร์ จี บี ที่เขาเคลมมาเนี่ยสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี นะครับและค่า ดี ซี ไอ พี สาม นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ Product จริงๆเนี่ยจะสามารถทำได้จริงนะครับตามที่สเปคที่เขาเคลมไว้หรือเปล่าอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีวิวกันอีกทีในรีวิวเต็มของตัวจอตัวนี้หลังจากที่มันทำการวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับก็ติดตามกันได้นะครับและถ้าใครยังไม่รู้นะครับตอนนี้เนี่ยผมไม่ได้ทำการเปิดช่องทางในการติดตามผมเพิ่มใหม่อีกหนึ่งช่องทางนะครับกับเพจ Facebook Fanpage ที่ชื่อว่า BrightToTech นะครับอย่าลืมไปทำงานกดไลค์กด Follow กด See First กันด้วยนะครับจะได้ติดตามคอนเทนต์อื่นๆจากผมนอกจากวิดีโอคลิปนะครับเพราะว่าผมก็จะทำคอนเทนต์ลงเพจนี้เพิ่มเข้าไปด้วยนะครับสามารถไปติดตามกันได้นะครับช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพมาด้วยนะครับผมขอจบคลิปเกี่ยวกับการ calibrate ตัวหน้าจอนะครับแล้วก็เจ้าการรีวิวการใช้งานเจ้า Spyder ห้า Express ตัวนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ